ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเก็บรวบรวมข้อมูลการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 โรงเรียนบ้านเหล่าดอนเงิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่ทั้งหมด 17 ไร่ 4 ตารางวา มีอาคารเรียนจำนวน 3 หลัง อาคารประกอบจำนวน 6 หลัง โรงเรียนบ้านเหล่าดอนเงิน มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 20 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมดตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 240 คน ข้อมูลเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 แบบสรุปผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ครึ่งปีหลัง ระหว่างวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 กลุ่มโรงเรียนเพน 4 วันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2564 ชื่อผู้รับการประเมิน นายบัณฑิต ดั้งชารี สถานศึกษา โรงเรียนบ้านเหล่าดอนเงิน ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน 1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา นายบัณฑิต ดั้งชารี บริหารจัดการโดยใช้บ้านเหล่าโมเดล มีการดำเนินงานในการวางแผนการจัดการเรียนรู้และงานฝ่ายต่างๆ ร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน เพื่อพัฒนางานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งได้รับคำสั่งจากศูนย์บริหารจัดการในสถานการณ์โควิด-19 จังหวัดอุดรธานี ให้งดการจัดการเรียนการสอนแบบ On-site ทำให้โรงเรียนได้ปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเป็นรูปแบบผสมผสาน On Hand Online และ On Demand ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนบ้านเหล่าดอนเงิน ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานหรือหลายรูปแบบ ดังนี้คือ แบบ on hand on demand ออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างทั่วถึง และเข้าใจเนื้อหาในบทเรียนได้ง่ายขึ้น ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเหล่าดอนเงิน ได้รับรางวัลระดับดีมาก การคัดเลือกรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ โรงเรียนบ้านเหล่าดอนเงิน มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม กิจกรรมท้าพิสูจน์ นโยบายโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม ตามนโยบายวิถีใหม่วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต1โรงเรียนบ้านเหล่าดอนเงิน มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม กิจกรรมท้าพิสูจน์ นโยบายการอ่านออกเขียนได้ ตามนโยบายวิถีใหม่วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านเหล่าดอนเงิน ได้รับรางวัลระดับดี การประกวดคลิปวิดีโอแนะนำสถานศึกษา ภายใต้โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมของชาติ โครงการโรงเรียนคุณธรรม 4. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ นายบัณฑิตดั้งชารี ได้พัฒนาตนเอง พัฒนางาน โดยร่วมกับคณะครูเข้าอบรม พัฒนาผ่านระบบออนไลน์ เช่น ร่วมกับหัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ และผู้รับผิดชอบงานคุณธรรม ร่วมประชุมและรับการนิเทศออนไลน์ โรงเรียนในโครงการพัฒนาคุณธรรมมาตรฐานของศูนย์คุณธรรม ปีพุทธศักราช 2564 อบรมออนไลน์ ในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานี โดยศูนย์คุณธรรมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานี จำนวน 3 ครั้ง 5. งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย นายบัณฑิตดั้งชารี ปฏิบัติหน้าที่ กรรมการและเลขานุการ กลุ่มโรงเรียนเพนสี เป็นวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ประจำจังหวัดอุดรธานี ตอนที่ 2 รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนบ้านเหล่าดอนเงิน จึงได้มีการประชุมหารือถึงแนวทางการจัดการเรียนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยได้มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนผสมผสานหรือหลายรูปแบบ ดังนี้ รูปแบบ On Hand โรงเรียนบ้านเหล่าดอนเงิน ได้มีการรับส่งใบงานแบบฝึกหรือสื่อ ในวันจันทร์ของทุกๆสัปดาห์ ครูประจำชั้นจะแจกหนังสือ แบบฝึกหัด ใบงานและสื่อ ให้นักเรียนได้ไปเรียนรู้ที่บ้าน โดยครูสื่อสารผ่านผู้ปกครอง หรือญาติพี่น้องให้ช่วยในขณะที่เรียน สำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเข้าถึงการเรียนออนไลน์ได้ นักเรียนหรือผู้ปกครองสามารถสอบถามเนื้อหาในบทเรียน และแจ้งปัญหาที่เกิดจากการเรียนการสอน หรืออุปสรรคต่างๆกับครูประจำชั้น เพื่อรับทราบปัญหาและร่วมหาแนวทางแก้ไขร่วมกันในทุกๆสัปดาห์ รูปแบบ On Demand คณะครูโรงเรียนบ้านเหล่าดอนเงินทุกคน ได้มีการจัดทำคลิปการสอนของแต่ละท่านไว้ในช่อง YouTube ของโรงเรียนบ้านเหล่าดอนเงิน โดยนักเรียนสามารถเข้าเรียนได้ตลอดเวลา สำหรับนักเรียนบางคนที่ไม่สามารถเข้าเรียนออนไลน์พร้อมกับเพื่อนได้ สามารถรับชมย้อนหลังได้ และนักเรียนสามารถทำคลิปตอบกับคุณครูได้ง่ายและสะดวก รูปแบบออนไลน์ ครูโรงเรียนบ้านเหล่าดอนเงิน ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบการไลฟ์ผ่าน Google Meet Line Messenger Video Conference สำหรับห้องเรียนที่นักเรียนมีความพร้อม ครูและนักเรียนได้มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น นักเรียนได้เรียนรู้กับครูโดยตรง นักเรียนสามารถโต้ตอบสอบถามครูได้เมื่อไม่เข้าใจในบทเรียน คุณครูทุกระดับชั้นมีการสร้างห้องเรียนผ่านไลน์กลุ่ม Facebook กลุ่ม LINE กลุ่ม Messenger เพื่อสะดวกในการจัดการเรียนการสอนและการติดต่อสื่อสาร โรงเรียนบ้านเหล่าดอนเงิน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการเก็บรวบรวมข้อมูล การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ